การที่พรรคประชาธิปัตย์ได้เข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยในครั้งนี้ เป็นความสำเร็จที่ไม่ธรรมดา ในยุคที่นายเฉลิมชัยศรีอ่อนนำทัพประชาธิปัตย์อย่างมั่นใจ และสามารถก้าวเข้าสู่รัฐบาลฝ่ายตรงข้าม ที่เคยขัดแย้งกันมาอย่างยาวนาน แต่ความสำเร็จนี้เอง กลับถูกตีความได้ว่า เป็นชัยชนะของทักษิณชินวัตรที่สามารถเอาคืนพรรคประชาธิปัตย์ได้อย่างเต็มที่ ราวกับชำระแค้นที่สะสมมาตั้งแต่ยุคชวนหลีกภัย และอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ได้สำเร็จอย่างงดงาม อย่างไรก็ตาม การเดินเกมของทักษิณกลับดูเหมือนเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดมากที่สุด เมื่อเขาได้ประกาศตัวเป็นศัตรูกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ โดยการตัดสัมพันธ์และผลักดันออกไป จากการเป็นพันธมิตรทางการเมืองอย่างสิ้นเชิง นอกจากนี้ ทักษิณยังมีท่าทีที่ผลักไสพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทออกจากพรรคร่วมรัฐบาลอย่างไม่มีความลังเล การกระทำเหล่านี้อาจกลายเป็นการทำลายรัฐบาลของอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรลูกสาวของเขาเอง และนี่อาจเป็นการดิสรับตัวเองและลูกสาวให้เข้าสู่วงแหวนแห่งไฟ ทั้งทางกฎหมายและทางกฎแห่งกรรม ซึ่งทักษิณอาจจะต้องเผชิญกับผลลัพธ์ที่ยากลำบากกว่าที่เขาคาดคิด สิ่งที่ทักษิณลืมคิดคือ การเตะหมาในคอกอาจจะทำได้ง่าย แต่การเตะลุงป้อมพลเอกประวิตรที่มีอิทธิพลทางการเมืองมาก และเชี่ยวชาญในเชิงการเมืองนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เดี๋ยวก็รู้ การที่ทักษิณเลือกไม่ให้เกียรติพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์จนเขาต้องออกจากการเป็นพรรคร่วม ก็ดูเหมือนเป็นการเดินหมากผิด สร้างความทะนงและไม่พอใจในหมู่คน ที่ยังคงภักดีต่อเสรีพิศุทธ์ไปเสียแล้ว ทางเลือกทางการเมือง ที่ทักษิณเลือกเดิน ไม่ว่าจะเป็นการผลักดันพรรคพวกของตนเอง หรือการทำลายพันธมิตร มันกลับกลายเป็นว่า เขากำลังเลือกเดินบนเส้นทาง ที่เหมือนกับช่องหมาลอด ซึ่งแคบและอันตราย สร้างความไม่พอใจ และความขัดแย้งมากมายในทางการเมือง การที่ทักษิณอาจจะฉลาด ในการใช้กลยุทธ์เพื่อหาผลประโยชน์ แต่ในแง่ของกลเกมการเมือง เขากำลังทำให้ตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก บางทีอาจไม่ใช่แค่ความโง่เง่า แต่เป็นชะตากรรมที่ทำให้เขาไม่สามารถมองเห็นถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และตอนนี้กรรมที่ทักษิณสร้างไว้ ก็เริ่มติดจรวดพุ่งตรงมาหาเขาแล้ว ย้อนกลับไป ในสมัยที่พลเอกชาติชายชุณหะวัณดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ตอนที่ตั้งรัฐบาลใหม่ขึ้นมา มีคำถามหนึ่ง ที่ผู้คนต่างสงสัยว่าทำไมจึงต้องดึงพรรคของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง ซึ่งมีสสเพียง3เสียง มาเข้าร่วมรัฐบาลคำตอบของนายกชาติชายคือดีกว่าที่จะให้เฉลิมดาวเทียมไปเป็นศัตรูในสภาเป็นการยอมให้เสียงเล็กๆมาร่วมรัฐบาลแทนที่จะปล่อยให้กลายเป็นคู่ขัดแย้งแต่สำหรับนายกอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรดูเหมือนจะลืมบทเรียนจากอดีตไปเสียแล้วในขณะที่กำลังเผชิญกับสถานการณ์ทางการเมืองที่ซับซ้อนและยากลำบากภายหลังที่คุณพ่อทักษิณชินวัตรถูกส่งตัวออกจากโรงพยาบาลตำรวจไปพักโทษที่บ้านจันทร์ส่องหล้าพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทได้ออกมาให้สัมภาษณ์ทางสถานีโทรทัศน์เขาได้ไปเยี่ยมทักษิณถึง2ครั้งที่โรงพยาบาลตำรวจโดยครั้งแรกในเดือนพฤศจิกายนปี 2566 และอีกครั้งในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ ปี 2567 การเยี่ยมนี้กลายเป็นประเด็นขึ้นมาเพราะทั้งทีมแพทย์และอธิบดีกรมราชทัณฑ์ต่างยืนยันว่าทักษิณอยู่ในสภาพที่ขั้นวิกฤตที่อาจเป็นอันตรายต่อชีวิตได้ทุกขณะจำเป็นต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดจากแพทย์และไม่อนุญาตให้มีคนเข้าเยี่ยมเยียนดังนั้นการที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ออกมายืนยันว่าเขาได้เข้าเยี่ยมทักษิณถึง2ครั้งย่อมเป็นการชี้ให้เห็นถึงข้อขัดแย้งในการจัดการสถานการณ์ที่อาจทำให้เกิดปัญหาทางกฎหมายและสร้างความเสี่ยงให้ทักษิณกลับเข้าไปอยู่ในเรือนจำอีกครั้งการที่นายกอุ๊งอิ๊งไม่เลือกวิธีการปฏิบัติแบบพลเอกชาติชายที่รู้จักใช้กลยุทธ์ดึงพันธมิตรเข้ามาร่วมเพื่อป้องกันศัตรูทางการเมืองไม่ให้มีโอกาสทำลายตนเองอาจจะกลายเป็นความผิดพลาดใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่อการบริหารประเทศในระยะยาวรวมถึงผลกระทบที่อาจสะท้อนกลับมาสู่ตัวทักษิณเองและวันที่มี 11 พรรคร่วมรัฐบาลได้ร่วมกันแถลงข่าวอย่างพร้อมเพรียงประกาศการสนับสนุนอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรขึ้นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีโดยในวันนั้นนายสันติพร้อมพัฒน์เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐและพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย ต่างก็ร่วมประกาศสัตยาบันสนับสนุนรัฐบาลใหม่นี้ด้วยอย่างไรก็ตามเมื่อถึงเวลาจริงกลับกลายเป็นว่าพรรคร่วมบางพรรคที่ร่วมแรงร่วมใจหุงข้าวติดเตาผ่าฟืนช่วยกันสร้างความสำเร็จให้รัฐบาลกลับถูกกันออกไปไม่ได้รับส่วนแบ่งในมื้ออาหารนี้ในขณะที่มีการเรียกพรรคอื่นๆที่ไม่ได้มีส่วนร่วมมากินข้าวในวงใหญ่แทนการหักหลังนี้ย่อมทำให้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยต้องรู้สึกไม่พอใจเพราะแม้ว่าเขาอาจจะไม่ออกมาแฉข้อมูลที่เป็นประเด็นทางการเมืองแต่แค่เพียงเขายืนยันข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับอาการป่วยทิพย์ของทักษิณชินวัตรก็อาจสร้างปัญหาใหญ่หลวงให้กับหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องได้ทันที คำให้การของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ที่บอกว่าเขาเคยไปเยี่ยมทักษิณที่โรงพยาบาลตำรวจ2 ครั้งนั้น นับเป็นข้อเท็จจริงที่อาจชี้ให้เห็นถึงการบริหารจัดการที่ไม่โปร่งใส ตั้งแต่ทีมแพทย์ กรมราชทัณฑ์และตัวทักษิณเอง ที่เคยกล่าวอ้างว่า เส้นเอ็นเปื่อยยุ่ย หากข้อมูลนี้ถูกพิสูจน์ว่ามีความเท็จ ผลลัพธ์อาจเลวร้ายยิ่งขึ้นไปอีก หากอาการป่วยของทักษิณที่อ้างว่ารุนแรง ถึงขั้นต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด ถูกพิสูจน์ว่าไม่เป็นความจริง สิ่งที่เคยเสื่อมเพียงแค่เส้นเอ็น อาจจะกลายเป็นการเสื่อมทั้งตัว อันอาจทำให้ทักษิณถูกส่งตัวกลับเข้าไปนอนที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ในเรือนจำใหม่ และอาจต้องเผชิญกับข้อหาใหม่ ที่เพิ่มเติมขึ้นอีกด้วย เมื่อกล่าวถึงการยื่นทูลเกล้า เพื่อขอพระราชทานอภัยโทษ ข้อความในหนังสือที่ยื่นนั้นได้ระบุว่า ด้วยความเคารพในกระบวนการยุติธรรม ยอมรับผิดในการกระทำ มีความสำนึกในความผิด จึงขอรับโทษตามคำพิพากษา ขณะนี้อายุมาก มีปัญหาสุขภาพเจ็บป่วย ต้องเข้ารักษาพยาบาลจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ คำกล่าวนี้อ้างถึงอาการเจ็บป่วย และความจำเป็นในการได้รับการรักษา แต่เมื่อพิจารณาสภาพที่เห็น เมื่อทักษิณออกจากโรงพยาบาลแล้ว กลับทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นมา ทักษิณป่วยจริงหรือป่วยเท็จ ความกังวลที่กำลังเพิ่มขึ้นในกรณีอาการป่วยทิพย์ของทักษิณชินวัตรดูเหมือนจะเริ่มลุกลาม จนกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตที่ไม่อาจมองข้ามได้ โดยเฉพาะในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับคำให้การและท่าทีของทักษิณเอง การสื่อสารที่ขัดแย้ง และผลกระทบต่อความเชื่อมั่น ในขณะที่หนังสือยื่นขอพระราชทานอภัยโทษของทักษิณได้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าเขาสำนึกในความผิดและยอมรับกระบวนการยุติธรรม แต่ในทางกลับกัน ทักษิณกลับออกมาพูดในที่สาธารณะว่าตนถูกยัดข้อหา ซึ่งคำพูดนี้ถูกกล่าวถึงอีกครั้งอย่างชัดเจน บนเวทีการแสดงวิสัยทัศน์ที่จัดโดยเนชั่น ต่อหน้าเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทย การที่ทักษิณยืนยันว่าตนถูกยัดข้อหาต่อหน้าผู้แทนรัฐบาลต่างประเทศ ย่อมสร้างความสับสนต่อความเข้าใจของนานาชาติที่มีต่อระบบกฎหมายไทยและสถาบันต่างๆ ไม่เพียงแต่ความขัดแย้งในคำพูดของทักษิณเท่านั้น ที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นร้อนแรง คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติยังได้ส่งเรื่องให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
ตรวจสอบประเด็นอาการป่วยทิพย์ของทักษิณในฐานะการใช้สิทธิพิเศษที่ไม่เป็นธรรมเหนือคนอื่นๆ โรงพยาบาลตำรวจและกรมราชทัณฑ์ถูกกล่าวหาว่าให้สิทธิพิเศษแก่ทักษิณด้วยการอนุญาตให้เขาเข้าพักในห้องโรยัลสวีทชั้น 14 ของโรงพยาบาลตำรวจโดยใช้สิทธิบัตรทอง ในขณะที่ข้อกล่าวหาเรื่องป่วยทิพย์ก็ถูกปกปิดโดยอ้างว่าเขาป่วยใกล้ตาย เรื่องนี้ยังถูกเรียกร้องให้โรงพยาบาลและกรมราชทัณฑ์แสดงหลักฐานว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรป่วยด้วยโรคร้ายแรง 4-5 โรค และมีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตทุกขณะ คำขอร้องนี้รวมถึงการขอดูหลักฐานทางการแพทย์และเทปจากกล้องวงจรปิดบนชั้น 14 เพื่อพิสูจน์ว่ามีการควบคุมตัวและการเข้าเยี่ยมเป็นไปตามกฎระเบียบหรือไม่ ในที่นี้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์อาจจะต้องเข้ามาช่วยยืนยันข้อมูล เพราะเขาเป็นพยานที่เคยเข้าเยี่ยมทักษิณที่โรงพยาบาลตำรวจและสามารถยืนยันได้ว่ามีการเข้าเยี่ยมหรือไม่ และอาการของทักษิณจริงๆแล้วเป็นอย่างไร ข้อกล่าวหาเรื่องอาการป่วยทิพย์ของทักษิณนั้นยังคงคลุมเครือ โดยอ้างว่าอาการเส้นเอ็นเปื่อยยุ่ยและป่วยขั้นสาหัส รักษาต่อเนื่องครึ่งปีแต่ไม่หาย แต่ทันทีที่ได้รับการพักโทษให้ออกจากโรงพยาบาลไปพักที่บ้าน อาการกลับดีขึ้นทันที ดูเหมือนทักษิณจะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง หลังจากได้รับการปล่อยตัวออกจากโรงพยาบาลเพื่อมาพักที่บ้าน ข่าวคราวเกี่ยวกับสุขภาพที่เคยบอกว่าเขาป่วยด้วยโรคร้ายแรง จนเกือบจะเสียชีวิต กลับกลายเป็นว่าเขาหายป่วยได้อย่างรวดเร็ว ฟิตแข็งแรงราวกับยอดมนุษย์ ไม่กี่วันหลังออกจากโรงพยาบาล ทักษิณได้ออกเดินทางตรวจราชการทั่วประเทศ ทั้งขึ้นเหนือและลงใต้ จัดงานปาร์ตี้ และขึ้นเวทีแสดงวิสัยทัศน์อย่างกระตือรือร้น เสมือนเป็นผู้นำที่กลับมาคุมเกมการเมืองอีกครั้ง ล่าสุด มีข่าวว่าทักษิณได้เดินทางไปยังจังหวัดเชียงราย ซึ่งกำลังประสบภัยน้ำท่วม โดยมีน้ำท่วมสูงถึงหลังคาบ้าน แต่พอทักษิณเหยียบพื้นถนนปุ๊บ น้ำก็แหวกออกเป็นช่องทางให้เขาเดินผ่านได้ ท่ามกลางชาวบ้านที่มองด้วยความตะลึงและศรัทธา เหตุการณ์นี้ทำให้ชาวบ้านหลายคน เริ่มขนานนามทักษิณว่า เป็นพระเจ้ามูลเมือง ที่กลับชาติมาเกิด เป็นเครื่องยืนยันถึงภาพลักษณ์ของเขา ในฐานะผู้นำที่มีพลังพิเศษเหนือความเป็นจริง และการที่นายใหญ่เพื่อไทยไม่เห็นค่าของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ ทักษิณได้ทำให้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ซึ่งเคยเป็นพันธมิตรทางการเมือง กลายเป็นฝ่ายตรงข้าม หลังจากที่พรรคเสรีรวมไทย ถอนตัวจากการร่วมรัฐบาล ขณะที่บิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหรือที่รู้จักกันว่าพี่ใหญ่แห่งทหารสายบูรพาพยัคฆ์ก็ถูกผลักออกจากเวทีการเมืองไปอย่างไม่ให้เกียรติ ซึ่งบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรไม่ใช่เต้าหู้ขาดไส้ ที่ใครจะมาใช้ก็ใช้ แล้วทิ้งไปเมื่อหมดประโยชน์ การที่ทักษิณตัดสินใจ ยุติความร่วมมือทางการเมืองกับพรรคพลังประชารัฐ อาจเป็นผลมาจากความแค้นและอาฆาตที่มีต่อกลุ่ม3ป.ซึ่งรวมถึงบิ๊กป้อม ทักษิณเลือกที่จะเผชิญหน้ากับพลังประชารัฐ และกลุ่ม3ป.แม้จะรู้ว่าพรรคนี้เปรียบเสมือนไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงากลางแดดแรง เขาตัดสินใจโค่นไม้ใหญ่ ให้กลายเป็นฟืนเปียกที่ใช้จุดไฟไม่ติด และเมื่อถึงเวลาหุงข้าว ก็กลายเป็นว่าข้าวนั้นสุกๆดิบๆ แถมต้องทนกับแดดที่ร้อนแผดเผา ดูเหมือนทักษิณจะยังไม่เข้าใจถึงความแข็งแกร่ง และความมุ่งมั่นของบิ๊กป้อม พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณอย่างแท้จริง ถ้าทักษิณคิดว่าบิ๊กป้อมเป็นเพียงผู้เล่นเล็กๆในเกมการเมือง เขาอาจต้องคิดใหม่ เพราะการประเมินที่ผิดพลาดนี้ อาจทำให้เขาต้องเสี่ยงสูญเสียครั้งใหญ่ ถึงขั้นต้องขายบ้านจันทร์ส่องหล้าเลยก็เป็นได้ ถึงแม้ทักษิณจะมีเสียงสนับสนุนมากกว่า 400 เสียงในสภา แต่ก็สามารถอยู่ในตำแหน่งได้สูงสุดเพียง 5 ปีเท่านั้น ในขณะที่บิ๊กป้อมและกลุ่ม3ป.สามารถครองอำนาจเป็นรัฐบาลยาวนานถึง 9 ปี การทำให้พรรคพลังประชารัฐเข้ามาเป็นพันธมิตร และสนับสนุนรัฐบาลของตนได้สำเร็จ เป็นหนึ่งในความสำเร็จที่บิ๊กป้อมสร้างขึ้น ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญ และความสามารถในการรักษาอำนาจในระยะยาวอย่างมีประสิทธิภาพ ทักษิณเคยเปรียบเทียบการจัดตั้งรัฐบาลของตนเองว่า มีความสามารถและประสบการณ์เหนือกว่า แต่ในความเป็นจริง รัฐบาลที่เขาจัดตั้งนั้นยังอยู่ได้ไม่ครบ 9 เดือนด้วยซ้ำ และจากสถานการณ์ปัจจุบัน มีแนวโน้มสูงว่า รัฐบาลที่จัดตั้งในขณะนี้ จะมีอายุสั้นกว่าเดิมเสียอีก สถานการณ์นี้ไม่ใช่เพียงแค่การล่มสลายของรัฐบาลเท่านั้น แต่ยังเป็นความผิดพลาดที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ทั้งสำหรับทักษิณและลูกสาวของเขาที่กำลังนำคณะรัฐบาลอยู่ หากทักษิณยังคงเลือกที่จะเผชิญหน้า และท้าทายกลุ่ม3ป.และบิ๊กป้อม อย่างไม่รู้จักหยุดหย่อน เขาอาจจะต้องเผชิญกับผลลัพธ์ที่รุนแรงกว่าที่เคยคิดเอาไว้ ทักษิณอาจคิดว่าการทำให้พรรคพลังประชารัฐแตกแยก และดึงซีกของธรรมนัสมาเป็นพันธมิตรนั้น เป็นความสำเร็จทางการเมืองอันยิ่งใหญ่ แต่ต้องระวังให้ดี เรื่องนี้อาจกลายเป็นสุภาษิตไทยที่ว่า เอาลูกเขามาเลี้ยงเอาเมี่ยงเขามาอม อาจจะทำให้เกิดปัญหาในภายภาคหน้าก็เป็นได้ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องปุ๊ระเบิดขวดด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไป วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ